สวัสดีครับ เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าคนชอบเนี้ยสนใจในเรื่องสีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับอีกคลิปที่ใช้พื้นฐานโหราศาสตร์เนี่ยขึ้นมาอ้างอิงนะครับในเรื่องของการสีเล็บนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นสีเล็บนะครับ ก็บอกว่าอันดับแรกเลยคือคุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยชอบที่จะทาเล็บหรือทำสีเล็บอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเวลาช่างทำเล็บจะให้เลือกสีเลือกลายเราก็สามารถมีข้อมูลอยู่แล้วว่าจะใช้สีอะไรทำอะไรได้เลย ต้องบอกก่อนว่าสีเล็บเนี่ยนะครับมันจะช่วยนะครับหนึ่งนะครับดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับเสริมสร้างความมั่นใจนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันสามารถที่จะทำให้คนอื่นนะเขาเห็นเราเป็นมิตรมากขึ้น สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับสีที่เหมาะสมนะครับในการสร้างเสน่ห์สัมพันธภาพนะครับทุกอย่างนะครับก็คือสีเขียวนะครับที่มันแมทช์กับเสื้อผ้าให้ดีนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะคุณทำอะไรเนี่ยคนก็อยากจะเข้าหาคุณหรือมีแรงดึงดูดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนวันจันทร์นะครับสีที่เหมาะในการสร้างเสริมสร้างเสน่ห์สัมพันธภาพนะครับบนเล็บนะครับก็คือสีม่วงหรือสีน้ำตาลนะครับลองดูซิว่าเฉดสีพวกนี้นะครับคุณจะสามารถทาสีแบบไหนนะครับให้เข้ากับชีวิตประจำวันหรือชุดวันนั้นของคุณนะครับแล้วสามารถออกไปโลดแล่นกับโลกภายนอกได้อย่างมั่นใจครับสำหรับคนวันอังคารนะครับสีเล็บที่เหมาะนะครับก็คือสีส้มหรือสีแสดนะครับสองสีนี้นะครับจะช่วยให้คุณเขาเรียกว่าเสริมสร้างความมั่นใจนะครับหรือว่าคนที่ไม่มั่นใจเนี่ยลองทาดูก่อนผมขอใช้คำว่าลองสีที่มันดูเข้ากับชุดเราง่ายๆขึ้นนะครับมันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจเสริมสร้างแรงดึงดูดนะครับทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันคือผมจะบอกว่าคำว่าเพศเดียวกันนี่หมายถึงยังไงบางทีคือเราเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ก็มีผู้หญิงคนอื่นเห็นเราแต่งตัวเนี่ยเขาก็อาจจะชอบในสไตล์การแต่งตัวหรือการทำเล็บของเราก็เป็นไปได้ครับสำหรับคนวันพุธนะครับมันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนิดนึงคือคนวันพุธเนี่ยแนะนำถ้าสีเนี่ยถ้าคือผมจะแนะนำเป็นสีบอลเงินบอลทองหรือว่าอะไรที่มันดูแบบเป็น bling bling เป็น glitter อย่างเงี้ยครับเนี่ยคนวันพุธเนี่ยจะเหมาะมากนะครับเพราะฉะนั้นคือก็ลองดูซิว่าสีเล็บพวกนี้ถ้าคุณจะทำได้ที่มันเป็น bling bling เป็น glitter หรือเป็นอะไรที่มันดูแบบว่าชายชาย shiny shiny แบบสีมันแบบเงาเงาวาวๆอย่างเงี้ยถ้าทำได้นะครับมันก็จะช่วยเสริมสร้างนะครับในเรื่องของคนรอบๆตัวเรานะครับการเข้าการเข้าหาคนหรือว่าเรื่องของแรงดึงดูดนะครับได้มากขึ้นครับสำหรับคนวันพฤหัสนะครับสีที่เหมาะนะครับในการเข้าหาผู้คนนะครับเพิ่มสัมพันธภาพนะครับหรือว่าจริงๆอะถามว่ามันเพิ่มบุคลิกเราได้ไหมผมไม่ใช่คำว่ามันเพิ่มบุคลิกเราหรอกแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าน่าค้นหามากขึ้นน่าเข้าถึงหรือว่าน่าพูดคุยด้วยบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่มีเพื่อนใหม่เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับสำหรับคนวันพฤหัสนะครับใช้เฉดสีนี้เลยครับสีแดงครับลองทาเล็บสีแดงดูนะครับแล้วลองดูซิว่าถ้าเราทาเล็บสีนี้แล้วเนี่ยเราไปเจอไปคุยไปพูดคุยกับผู้คนเนี่ยผู้คนมีปฏิกิริยา action ยังไงบ้างคลิปนี้ที่ทำให้เนี่ยก็คือลองดูซิว่าถ้าคุณทำไปแล้วเนี่ย ลองเปรียบเทียบก่อนทำกับหลังทำดูแล้วคุณจะรู้ว่าความรู้ของคนโบราณที่สอนสอนมาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดสำหรับคนสำหรับคนวันต่อไปนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับสีที่ช่วยเสริมสร้างเสน่ห์สัมพันธภาพนะครับแล้วก็บุคลิกของเราทำให้คนรู้จักอยากเข้าหาอยากรู้จักอยากเป็นเพื่อนนะครับผูกมงผูกมิตรอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้สมการเจรจงเจรจาราบรื่นเวลาเราเข้าหาใครเนี่ยก็คือสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทาสองทาสีชมพูเนี่ยผมอยากจะบอกว่าศาสตร์ของผมเนี่ย ก่อนทาก่อนทำกับหลังทำเนี่ยคุณลองดูซิว่าคุณใส่ชุดชุดเดิมเนี่ยแล้วถ้าใส่เสื้อตัวนี้แต่ถ้าคุณทาสีสีเล็บแบบนี้มันดูซิว่ามันมีมีปฏิกิริยายังไงบ้างมันเกิดเขาเรียกว่าเกิดเอฟเฟกต์ยังไงบ้างยังไงก็สามารถพิมพ์บอกเล่ากันได้นะครับว่าใช้ทำแล้วเป็นยังไงทาแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับคนวันเสาร์นะครับสีที่เหมาะนะครับในการสร้างสัมพันธภาพนะครับสร้างเสน่ห์นะครับแล้วก็เรื่องของการเหมือนอารมณ์อยากมีณเมตตานะครับเวลาไปติดต่อเจรจา หรืออะไรใครๆก็ตามใครก็อยากรู้จักเหมือนอารมณ์คิดว่าเหมือนเราเป็นนางงามใครๆก็อยากจะยื่นไปมาสัมภาษณ์เราอะไรอย่างเงี้ยก็คือสีที่เหมาะก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับจะเป็นฟ้าเฉดไหนจะเป็นน้ำเงินโทนไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับมันก็อันนี้ก็ไปเลือกดูนะครับว่าจะจะ mix and match โทนสีเล็บกับโทนสีเสื้อผ้าในวันนั้นๆเนี่ยได้ยังไงบ้างครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ